ครับ มาพบกับน้องใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปีโป้เค้กช่วงนี้น้องมันไม่เคยรีวิวเท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่3ที่จะมารีวิวครับเพราะว่า หลายวันแล้วไม่ได้รีวิวเพราะโควิดครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูวัตถุดิบกันนะครับอันนี้มีปีโป้เล็กประมาณ24อันแล้วก็ ปีโป้1 2 3 4 5 6 7 8 8อันครับ ส่วนอันนี้อะครับชื่อว่าอะไรนะ
แต่ก็
อันนี้ชื่อว่าตะกร้อครับ แล้วก็อันนี้คือตะหลิวครับ ส่วนพวกเรามีเตาของพวกเราเตาต้มนะครับ แล้วก็ ทะตัวอันหนึ่งแล้วก็เราก็มี อันนี้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวได้ทำปีโป้เค้กนะครับ โอเค ตอนนี้เราเริ่มทำกันแล้วเลยครับ นี่เดี๋ยว ตอนนี้ น้องเราก็จะเก็บอันนี้
น้องเราก็จะเก็บอันนี้เราก่อนนะครับ โอเคครับ แถวนั้นไหม แล้วก็ลืมบอกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
มันคือคลิปการโชว์ครับ ตอนนี้เป็นคลิปการโต๊ะ การละลายให้ อันปีโป้ใหญ่ครับ ที่โชว์ไปตั้งแต่เมื่อกี้อะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ใน หม้ออยู่ครับนี่ครับกำลังต้มแบบนี่ครับมันกลายเป็นน้ำแล้วครับมันกลายเป็นน้ำ
โอ้ยกลายเป็นน้ำ
แล้วก็อีกอย่างนึงที่จะบอกว่าห้ามเล่นไฟกันนะครับ
เดี๋ยวจะได้กินปีโป้เค้กแก้ว
สุริยะ ที่ถือกล้องอยู่ครับมา
เบี้ยวเก่งเก่ง
เปิดให้ครับ โอเคเดี๋ยวทำต่อนะครับนี่
โอ้มันเริ่มละลายแล้วนะครับ ว้าว โอ้ไม่เหลือสักอันเลยนะครับแบบ ละลายที่สุดเลยครับ ร้อนด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ ตอนนี้น้องลอยกำลัง ทำให้มันละลายได้เป็นที่แล้วนะครับ ว้าวกำลังเป็นที่อยู่ เป็นที่ที่สุดเลยอ่ะไม่อยาก มันเป็นน้ำเป็นน้ำถ้าเป็นน้ำเลย
คน
เดี๋ยวขอคนก่อนนะครับ ว้าว โอ้มันเริ่มละลายเร็วๆนะครับตอนนี้กำลังคนนะครับ ถ้าใครอยากมาทำปีโป้เค้กเหมือนที่น้องลอยทำอยู่ตอนนี้ครับก็สามารถดูคลิปน้องลอยได้นะครับจะได้รู้
เมื่อกี้น้องลอยได้เอาปีโป้อะใส่ในกล่องพวกนี้นะครับ สุริยะ เอากล้องมาดูสิจะได้ทุกคนเห็นไหม นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กีวีตรงกลางนะครับ ใส่ผลไม้อะไรก็ได้นะครับ เอ้ยน้องบูจักครับ โอเคครับ ตอนนี้ละลายเป็นที่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังคนให้มัน นะครับ ถ้าใครอยากทำเหมือนน้องลอยก็ทำเหมือนน้องลอยได้เลยครับ
อ๋อ
อันดับแรกก็ต้องแค่ซื้อปีโป้อันใหญ่และอันเล็กครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วครับ เอาปีโป้อันเล็กมาแปะไว้บนนะครับ
คน
แล้วก็จะต้องใช้มีดตัด แล้วก็กินรับประทานได้เลยนะครับ
ทุกคนดูก่อน
ว้าวคนอะแบบ
อัน ทำ
ละเอียดมากเลยนะครับตอนนี้
เสร็จ แล้วก็
โอเค ตอนนี้น้องรอก็กำลัง คนให้มัน เร็วๆหน่อยด้วยแค่ตะหลิวนี้มันต้องทำงาน
ลงไป
โอ้โห
ไป
ครับ
ครับ
มากับน้องลอยอีกแล้วครับตอนนี้ใบบัวมาด้วยครับ
มา กับ กับ
เพื่อนน้องลอย
ด้วยครับ
ตอนนี้ปีโป้เค้กก็สำเร็จแล้วนะครั
คือ ครับ
บ นี่ครับ กล้องเข้ามาหน่อยสิกล้องมองอยู่ไกลครับ
นี่ครับ
โอเค นี่ครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะมาตัดแบ่งให้เพื่อนๆกันนะครับ นี่จ้า มาแล้วแป๊บนึงนะครับ
เองค่ะ
โอเคอันนี้ได้ทำ
มาแล้วครับ ประมาณ1 2 3 4 5โอเคนะครับมี5เดี๋ยวขอนับคนแป๊บนึงนะครับรอสักแป๊บนึงนะครับ โอเคตามคำสั่งเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราจะมาเริ่มตัดกันนะครับ
เดี๋ยวตัดอันเล็กเดี๋ยวขอตัดอันเล็กก่อนนะครับ